ฝันว่าได้เงิน ฝันว่าได้เงิน ทำนายว่า คุณอาจจะได้รับความประหลาดใจจากบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งที่คุณตั้งใจไว้จะไม่สมหวัง ในครอบครัวตอนนี้จะมีเรื่องเดือดร้อนทำให้คุณปวดหัว การงาน หากช่วงนี้คุณอยากจะทำธุรกิจหรือลงทุนอะไรสักอย่าง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากค่ะ เพราะดวงการค้าขายของคุณกำลังขึ้น แต่ให้ระวังบุคคลผู้ไม่หวังดีเข้ามาในชีวิต อีกสิ่งที่ต้องระวังคือการผิดใจกับเพื่อนร่วมงานนะคะ การเงิน ระวังจะถูกโกงหรือถูกหักหลัง หากมีลูกหนี้อาจโดนเบี้ยวเงินหรือถูกยักยอกเงินได้ ช่วงนี้ให้ระวังหนี้สินที่ทำให้คุณปวดหัว ความรัก คนโสดจะมีเพื่อนใหม่ ได้พบเจอคนใหม่ๆ อาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว หากกำลังอยากได้บุตรจะสมหวังดังปรารถนาค่ะ เลขนำโชค สาม หก เจ็ด เก้า หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ